สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจPet Care ในบ้านเรา โดยเฉพาะธุรกิจ Pet Hotel ที่แบบมีคนพูดกันเยอะว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยโอกาสทองเลยทีเดียว จุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ ก็คืออัตราการเติบโตนะคะ แหล่งข้อมูลบอกว่าตลาด Pet Care ไทยเราเนี่ยโตถึง 18-22%ต่อปี อันนี้ถือว่าเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
เร็วมากครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขคือ มันมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ข้อมูลบอกว่าคนไทยเราตอนนี้เกินครึ่งเลยนะฮะ 67%มองสัตว์เลี้ยงเหมือนลูก
อืมพอสถานะเปลี่ยนไปนี่เอง
ใช่ครับ พอเป็นลูก การดูแลความคาดหวัง การลงทุนมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อตัวเนี่ยเพิ่มขึ้น 45%ใน 3 ปีที่ผ่านมาเองนะครับ
พอเพิ่มขึ้นเยอะมาก แสดงว่าพอเป็นลูกก็คือยอมจ่ายไม่อั้นเลย แล้วธุรกิจอย่าง Pet Hotel ล่ะคะที่ว่าโต 25-30%ต่อปี อันนี้สะท้อนอะไรเป็นพิเศษคะ
สะท้อนชัดเจนเลยครับว่าความต้องการบริการระดับพรีเมียมมันสูงขึ้นมากจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่หาที่ฝากสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยครับ แต่เจ้าของต้องการที่ที่แบบไว้ใจได้ ดูแลดีเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
ขนาดนั้นเลย
ครับ ถึงขั้นที่ว่าช่วงเทศกาลเนี่ยคิวจองกันยาวเป็น 2-3 เดือนเลยนะครับ
โห คิวยาวขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่แนวโน้มสำคัญสำคัญที่เราเห็นในข้อมูลชุดนี้แหละครับ
แนวโน้มที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ ช่วยขยายความนิดนึงค่ะ
หลักๆ ที่เห็นชัดๆ มี 5 ด้านครับหนึ่งก็คือ Premium Experience อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ ไม่ใช่แค่ฝาก แต่คือส่งลูกไปพักผ่อน มีห้องสวีทส่วนตัว มีอาหารแบบ Fine Dining มีโปรแกรม Wellness ต่างๆ
โอ้โห
ครับ คาดว่า segment นี้โตได้ถึง 40%ต่อปีเลยนะฮะ
ฟังดูหรูหรามากค่ะ และเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ เห็นว่าก็เข้ามามีบทบาทเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นแนวโน้มที่ 2 เลย Technology Integration เดี๋ยวนี้มีการใช้ AI ช่วยวิเคราะห์สุขภาพเบื้องต้น หรือดูอารมณ์จากพฤติกรรม มีเซ็นเซอร์ติดตามสุขภาพแบบ real time หรือแม้แต่ virtual vet ที่ปรึกษาสัตวแพทย์ออนไลน์ได้เลย
อืมหืมทำให้ดูแลได้ใกล้ชิดขึ้น แม่นยำขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็เห็นได้ชัดจากพวกสตาร์ทอัพด้าน Pet Tech นะครับ ที่ระดมทุนเพิ่มขึ้นตั้ง 300%ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา
แสดงว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมความใส่ใจไม่ได้มาแทนที่นะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
3 คือ personalization ครับ การบริการที่มันเฉพาะตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผนอาหารเฉพาะตัว กิจกรรมที่เหมาะกับนิสัย หรือแม้แต่การแต่งขนที่เข้ากับบุคลิกของน้องหมาน้องแมวแต่ละตัว
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราดูแลลูกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ เพราะเจ้าของมองว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ มีความต้องการต่างกัน
แล้วแนวโน้มที่ 4 ล่ะคะ
คือ wellness and healthcare ที่เน้นการป้องกันมากขึ้นครับ จะเห็นพวกแพ็กเกจตรวจสุขภาพประจำปี การดูแลสุขภาพจิตใจ หรือบริการที่ออกแบบมาเพื่อสัตว์เลี้ยงสูงวัยโดยเฉพาะ กลุ่มนี้ก็เติบโตดีมากนะครับ ประมาณ 35%ต่อปี เป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อสุขภาพที่ดีของเขา
ค่ะ และสุดท้ายค่ะแนวโน้มที่
สุดท้ายคือ sustainable and eco-friendly ครับผม เจ้าของยุคใหม่เดี๋ยวนี้เขาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนกันมากขึ้นนะฮะ มองหาผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ของเล่นรักโลก หรือแม้แต่โรงแรมสัตว์เลี้ยงที่ใช้พลังงานสะอาด
อืม เป็นเทรนด์ที่ใส่ใจโลกมากขึ้น
ครับ ซึ่งแนวโน้มทั้ง 5 อย่างเนี่ย มันไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วไปนะครับ แต่มันตอบโจทย์ความต้องการที่ลึกขึ้นจริง ๆ ของเจ้าของ ที่อยากให้สิ่งที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด แล้วก็เฉพาะตัวที่สุดสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
ฟังดูมีแต่โอกาสดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วถ้ามองในมุมธุรกิจจริงๆล่ะคะ โอกาสมันมากน้อยแค่ไหน มีช่องว่างในตลาดอยู่ไหมคะ
ข้อมูลชี้ว่ายังมีช่องว่างอีกมหาศาลเลยครับ ถ้าดูเฉพาะ Pet Hotel นะครับ ความหนาแน่นในไทยเรายังถือว่าต่ำมาก แค่ประมาณ 0.3 แห่งต่อสัตว์เลี้ยง 1,000 ตัวเท่านั้นเอง
โห น้อยมาก
ครับ ถ้าเทียบกับอย่างญี่ปุ่นนี่เขามี 2.1 แห่งต่อสัตว์เลี้ยง 1,000 ตัว
ต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ แสดงว่าบ้านเราเนี่ยยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเกือบ 7 เท่าเลยนะครับ
7 เท่า ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ แล้วกลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่ๆล่ะคะ มีกลุ่มไหนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษไหม
มีกลุ่มที่น่าสนใจหลายกลุ่มเลยครับ อย่างกลุ่ม Urban Pet Parents ที่เป็นคนรุ่นใหม่ในเมือง อายุประมาณ 25-40 กลุ่มนี้ใช้จ่ายกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างสูงนะครับ 15,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือนในทีเดียว
โหกำลังซื้อสูงมาก
ครับ แล้วก็มีกลุ่ม Senior Pet Owners อายุ 50-65 กลุ่มนี้ก็มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ต้องการบริการคุณภาพดีๆ พรีเมียมไปเลย นอกจากนั้นก็มีตลาดองค์กรที่เริ่มมีสวัสดิการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงให้พนักงาน หรือ corporate packages ก็น่าสนใจครับ เดือน หรือ subscription care ที่ครอบคลุมบริการต่างๆ ไปเลย หรือบริการ Mobile Pet Hotel ที่เป็นรถไปรับส่งถึงบ้านเลย อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คนเมืองได้ดี หรือแม้แต่ co-working space ที่อนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงมาทำงานด้วยได้ ก็เริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ฟังดูโอกาสเปิดกว้างมากเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าทุกโอกาสก็คงมาพร้อมกับความท้าทายใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือ การแข่งขันมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ พอตลาดมันดูดี ใครๆ ก็อยากเข้ามาเล่นในสนามนี้
ค่ะ แล้วก็
มาตรฐานและความคาดหวังของลูกค้าก็จะสูงตามไปด้วยครับ ลูกค้ายุคนี้เขาข้อมูลเยอะ คาดหวังบริการที่ดีที่สุด ขณะเดียวกันต้นทุนต่างๆ ทั้งค่าเช่าที่ ค่าแรงคน วัตถุดิบ ค่าการตลาด มันก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นด้วย
อืม แล้วผู้ประกอบการควรจะรับมือกับความท้าทายพวกนี้ยังไงดีคะ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือการสร้างความแตกต่าง differentiation ครับ ต้องหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอ แล้วก็ต้องลงทุนใน 3 แกนหลักเลย คือคน people บุคลากรต้องมีใจรัก มีทักษะ มีความรู้จริง ๆ กระบวนการ process ต้องมีมาตรฐาน ชัดเจน มีประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยยกระดับบริการ แล้วก็ช่วยควบคุมต้นทุนได้ การสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง น่าเชื่อถือก็สำคัญมากๆครับในระยะยาว
พอจะสรุปภาพรวมได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าตลาด Pet Care โดยเฉพาะ Pet Hotel ในไทย อีก 5 ปีข้างหน้านี้ เป็นโอกาสที่น่าจับตามองอย่างยิ่งจริง ๆ ทั้งการเติบโตที่สูงมาก พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป พร้อมจ่ายมากขึ้น เทคโนโลยีก็เข้ามาช่วยเสริม และตลาดยังมีที่ว่างให้เติบโตอีกเยอะ แม้ว่าจะมีความท้าทายรออยู่ก็ตาม